สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่อง Creamalisa อีกแล้ว วันนี้คิมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำสีผมใหม่แล้วก็ไปตัดผมกันนะคะ เพราะว่าสภาพผมคิมนี่ก็คือแบบ ไม่ได้ตัดผมมาในรอบแบบหนึ่งปีแล้วน่าจะเมษาที่แล้วนะคะ เมษาปีที่แล้วที่คิมตัดผมครั้งล่าสุด แล้วก็ดูอันนี้คือผมอันนี้แย่มากดูดิเหมือนแบบสนิมก็เออพันกันไปหมดเลยคือผมอะเสียหนักมาก แล้วก็ตอนแรกก็คือทำเป็นแบบครึ่งครึ่งนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราจะทำแบบเต็มหัวเลยแล้วก็ <coughs> อันนี้คือเล็บเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตึ้ง โอเคค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวจะไปถามที่ร้านว่า <coughs> ผมคิมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแล้ว เพราะว่าผมมันแบบสภาพอ่อนแอมากๆทุกคนคือแบบมันแตกปลายมาก แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพยายามถ่ายจุดไหนได้ก็จะถ่ายแต่ว่าจะถ่ายให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ เออเดี๋ยวตอนนี้คือนัดร้านไว้สิบเอ็ดโมงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะบาย ทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังนั่งเลือกสีผมกับเพื่อนแล้วนี้เบลพามาแล้วก็โดนป้ายยาแล้วหนึ่งอันนี้คือกัดไป สองถึงสาม รอบแล้วนะทุกคนคือแบบเหลืองได้สะใจมากชอบมาก คนอันนี้มีเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปก็คือคิมไปทำสีผมมาใหม่นะคะเมื่อวานนี้แล้วก็ มีคนทักมาเยอะมากตอนลง story ไปว่าแบบผมสีอะไรราคาเท่าไหร่ทำร้านไหนอะไรยังไงนะคะวันนี้คิมก็เลยจะมาบอกให้ทุกคนรู้ก็คือ ผมคิมเอางี้ดีกว่าคิมทำร้านเมย่านะคะเมย่านะคะทุกคนอยู่ข้างๆซอยโคชพลมันจะเป็นซอยโคชพลแล้วก็อีกซอยหนึ่งชื่อว่าร้านเมย่านะคะร้านนี้เนี่ยก็คือรุ่นพี่คือแนะนำมาเยอะมากคิมก็เลยเลือกทำร้านนี้แล้วก็คิมอะไปร้านนี้ไปจองมานะคะเอ่อค่าจองเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเป็นค่ามัดจำอะไรอย่างงี้ก็คือ ทำไมถึงต้องจองเพราะว่าถ้าเราแบบไม่อยากไปนั่งรอนานๆนะทุกคนก็คิดว่าแนะนำให้จองนะเพราะว่าร้านนี้คือคนเยอะมากเข้าเรื่อยๆเลยอะแต่ว่าถ้าไม่จองก็เข้าไปทำได้นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะต้องรอเยอะมาแบบรอนานไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็สีผมที่คิมทำนะคะเบสจะเป็นสีเหลือง สีบอลเหลืองแล้วก็แซมด้วยสีเทาซึ่งถ้ามันหลุดอ่ะมันก็จะเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีส้มสีแดงอะไรเงี้ยเพราะว่าคิมมาบอกร้านว่า คือคิมอะไม่อยากให้ผมคิมอะมันหลุดแล้วมันเป็นสีส้มสีอะไรอย่างงี้คิมอะเคยทำสีสว่างไปแล้วรอบนึงแบบทั้งหัวเลยแล้วคือมันอยู่ได้ประมาณแค่ครึ่งเดือนเดือนเดียวอะไรเงี้ยคือตอนนั้นชอบมากแต่ว่าพอมาหลุดก็คือหน้าคือแย่มากทุกคนคือแบบคิมเป็นคนที่คิ้วเข้มมากๆแล้วพอผมมันเป็นสีส้มสีแดงอะไรเงี้ยคือแบบมันไม่เข้ามากๆคิมก็เลยแบบว่าเออทำยังไงก็ได้ให้แบบ ถ้ามันหลุดอะให้ผมมันเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้ ร้านก็คือกัดให้แบบขาวสะใจมาก ไม่เคยแบบกัดผมได้ขาวขนาดนั้น
อันนี้คือกัดไป สองถึงสาม รอบแล้วนะทุกคนคือแบบเหลืองได้สะใจมากชอบมาก แต่ก็ต้องแบบแลกกับผมที่เสียนะ แล้วก็เลือกเป็นสีเทาสว่างๆไปนะ เดี๋ยวรอลงสีผมเลย
รอบละ สามร้อย บาท อันนี้คือเดี๋ยวจะมาบอกว่าครีมอะนั่งทำอยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมง อันนี้คือแบบก็นานอยู่นะ แต่แต่รอบแรกที่ครีมอะคือครีมไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ เพราะว่าอันนี้ก็กัดผมมาหลายรอบแล้วนะคะ มันก็นานมากๆ เพราะว่าครีมโซนเว้ย ครีมโซนที่ว่าก็คือไอตอนที่ย้อมสีสว่างครั้งแรกอะไม่ชอบมันไง ก็เลยไปย้อมสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ลงสีแดงข้างล่างข้างใน ไม่ได้นะทุกคนอย่าหาทำนะ เพราะว่าผมเราเนี่ยจะสุขภาพเสีย เพราะว่าการที่เราอะลงแบบสว่างแล้วกัดไปเยอะมากๆแล้ว แล้วเราไปลงเข้มอีกอะนั่นหมายความว่าครั้งต่อไปถ้าทุกคนจะลงสีสว่างทุกคนก็ต้องกัดเพิ่มอีกเยอะๆเลย ซึ่งไอการที่เป็นสีเข้มอะกว่ามันจะไอ้นี่ใช่ปะเราก็ต้องกัดหลายรอบอะมันก็จะผมเสียแล้ว ซึ่งครีมทำข้างในเป็นแดง แดงมันจะติดนานมากแล้วคือการที่มันทำเป็นเทาคือมันยากมาก เพราะว่ามันจะติดเป็นหม่นแดงหม่นชมพูอะไรเงี้ย ก็คือแบบต่อไปก็คือร้านบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ผมเสียไปมากกว่านี้ก็อย่าไปย้อมสีเข้มอีกนะอะไรอย่างนี้ แล้วอ่ะเรื่องทำไมมันถึงนานใช่ปะ คือเวลาที่ครีมทำอ่ะเขาไม่ได้ปล่อยให้เรานั่งรอเลยนะ ต่อให้ลูกค้าเขาเยอะเขาก็จะพี่คนนี้ไม่ว่างเขาก็จะสับเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆวนกันมาเรื่อยๆ แต่ที่มันนานก็คือช่วงที่ฟอกกัดอะไรเงี้ยแล้วก็รอลงสี แต่ก็ช่วงช่วงสระผมอะคิมว่ารู้สึกว่าร้านนี้มันไม่เหมือนร้านก่อนๆที่คิมไปเคยทำเพราะว่ารู้สึกเหมือนเขาน่าจะใช้แค่น้ำยาเชื่อมแกนที่มันช่วยบำรุงผมให้นุ่มอะแค่แค่น่าจะตัวเดียวอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเคยไปทำมาที่ร้านอื่นแล้วเขาแบบลงแบบหลายขั้นตอนมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับที่แต่ละร้านเหมือนกันอืมส่วนเรื่องค่าสี ถ้าผมยาวแบบครีมเนี่ยครีมโดนไปเจ็ดร้อยแต่ว่าถ้าเพื่อนเนี่ยผมสั้นนะคะ เพื่อนโดนไปห้าร้อยบาทค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าทำเคมีบวกตัดผมเนี่ยก็จะเสียแค่หนึ่งร้อยบาท แต่ว่าถ้าตัดอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจไม่ทราบเรื่องราคาเหมือนกันนะคะครีมหมดไปทั้งหมดประมาณ พันเจ็ดร้อย แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมเนี่ยกับผมแบบสีอย่างเงี้ยคือแบบตอนแรกอะอยากจะลงแบบสว่างกว่านี้ แต่คือแบบพี่คือแบบสงสารผมตัวเองมากๆแบบน้องแบบไปต่อไม่น่าไหวแล้วก็เลยแบบเออพอแค่นี้แล้วพอมันลงแล้วคือมันก็ยังค่อนข้างที่จะติดเหลืองเพราะว่าเทามันจะไม่เกาะใช่ปะเพราะว่าเรากัดน้อยไงกัดไปสองรอบแต่คือแบบเป็นสีที่ชอบมากมันเป็นแบบเทาหม่นเขียวอะแล้วเบสมันเป็นเหลืองคือแบบเออเลิศอยู่นะแบบว่าในราคานี้ก็คือคุ้มอยู่นะทุกคนแล้วก็ครีมไปกันคิ้วที่ร้านมาด้วยดูดิเขากันสวยมากเลยนะเนี่ยยี่สิบบาทมั้งจำไม่ผิดอ่ะก็ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไปทำร้านนี้แล้วก็แนะนำเพื่อนๆไปเนี่ยก็น่าจะมีส่วนลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครลังเลไม่รู้จะทำร้านไหนอะไรยังไงเนี่ยคิมก็อยากให้ลองไปทำร้านเมย่าดูนะ คือจากใจก็คือชอบชอบสีคือเขาแบบเออก็แนะนำหลายๆอย่างดีอะไรเงี้ย พี่เขาก็ชวนคุยแบบตอนกัดผมพี่เขาก็จะแบบเออเจ็บไหมอะไรเงี้ยทนไหวไหมตลอดถามตลอด ก็คือดีมากๆแต่ว่า คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็แอบกระซิบว่าข้อเสียของ ก็คือแบบไม่เชิงข้อเสียแต่ว่าสิ่งที่คิมไม่ประทับใจดีกว่า ขอโทษ <laughs> คือแบบว่าช่วงที่เขาแบบ ลงสีลงอะไรรู้สึกว่าเขาแบบดึงผมคิมแรงไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าอยากสวยก็ต้องทนจริงๆแหละ ก็คือไม่ได้อะไรแต่แค่รู้สึกว่ามันมันแรงไปนิดนึง น่าจะเบาได้กว่านี้อีก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทำผมเนี่ยก็ลองร้านนี้ดูนะคะ ดีมากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย